วันนี้ผมจะมา ปลูกแตงโมนะครับ ปลูกพืชต่างๆนะครับเดี๋ยวปลูกกันเลย เม็ดแตงโมก็อยู่ในนี่เลยนะครับ ผมได้แกะออกมาแล้วครับ อันนี้เป็น EP 2นะครับ เดี๋ยวใส่นี่เลย ใส่ลงไปแล้ว นี่นะครับรูนะครับ ผมก็ใส่ตุ๊บตุ๊บ ใส่ลงไป เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าเขาให้ใส่กี่เม็ดนะครับ เขาให้ใส่ ความลึกเท่า2 เท่าของขนาดเมล็ด อ๋อ2 เท่า อันนี้คือ ไม่ลึกพอครับ ของผมลึกพอครับ ถ้าผมขุดลึกกว่านี้คือแบบ มันจะ แบบปลูกไม่ได้เลยนะครับ มันจะฝังอยู่ในนั้นนะครับ มันจะไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการถมดิน นี่ครับ ถมเลยนะครับ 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 อย่าให้ดินมันแน่นเกินไปนะครับ ให้มัน หยาๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ ใส่มันเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอมันมีผักอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวตอนมันโตเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ครับ มันมีผัก3 ชนิดนะครับ ที่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมันรีวิว นะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ เดี๋ยวผม รดน้ำเดี๋ยวรอดูได้เลยครับ บ๊ายบาย